สวัสดีครับผม สวัสดี ทักทายนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน กับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ ตกนะฮะตก อยู่ตลอด เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าหน้าหน้าหน้าทำหน้าก็ ต้องตก สำหรับเช้านี้ก็ได้สดผ่านไป ก็ได้ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิด หลายๆอย่าง ก็ขอบคุณสำหรับไลฟ์ที่2 EP 2ไลฟ์สดสตรีมมิ่ง EP ที่2จะได้เข้ามาคุยกัน ก็เลยมาเฮ็ดคลิป สำหรับน้องมื้อนี้ก็รอคลิป ก็ยังบ่เห็นคลิป ก็คิดว่าน่าจะไปทำบุญ ไปถวายสิ่งของให้ ทำบุญให้พระทำบุญ กับพระ ใส่บาตร หรือถวายสังฆทาน เพราะว่าซึ่งบ่าวตุ้ยได้บอกไว้ว่าจะพาไปทำบุญแต่ยังไม่ได้พาไป แต่เมื่อคืนเห็นคลิปเพิ่นว่าสิพาไปมื้อนี้เพราะว่าทั้งแม่แม่มทั้งหยังกับฝัน เห็น ผู้หญิง ใส่ชุดดำผมสั้น เดินมาหน้าประตู ห้อง แต่บ่สามารถเข้าห้องได้เพราะว่าในห้องมีของ หลายของรักษาแล้วก็มีฝ้ายแดงซึ่งแม่แม่มกับน้องฮักแพง ได้ มีฝ้ายแดงผูกไว้ในแขน ก็เลยมาหยิบเอาคล้ายๆขันบักเบน จะเป็นดอกดาวเรือง แล้วก็เดินไป ผมสั้นนะครับ ใส่ชุดดำ สิ่งที่แม่แม่มเล่าคล้ายๆว่าแม่แม่มฝัน แต่ว่าน้องเด็กน้อย ลูกๆนี่น้อง ฮักแพงกับน้องฟ้าใสยังบ่หลับ คล้ายเล่นหยอกหัวกันอยู่ แม่แม่มก็เลยหลับตาแล้วก็พูดขึ้นมาว่ามันมาแล้วนอนพอนอนให้ไปดับไฟนอน แล้วน้องก็ไปดับไฟนอนกัน แล้ววันนี้น้องต้นหลิว ก็ได้เล่าว่ามื้อนั้นอีกมื้อ ได้พาแมวไปนั่งเล่น <coughs> น้องก็เลยมองไปเห็นว่าเป็นเงาผู้หญิง แล้วก็เหมือนกับ ไปหลบอยู่ในรถแล้วแอบ เบิ่ง อันนี้ก็ ทุกคนก็ให้ใช้ความพิจารณญาณ ในการรับฟัง แล้วน้องฮักแพงก็เล่าอีกว่ามีพี่แดนเซอร์ซึ่งบ่เคยคุยกันเลย ได้มาเล่าให้น้องฟังว่า เห็นน้อง ไปฝันว่าเห็นน้อง ผูกคอนะครับ ตายอยู่ในห้องนะครับ ซึ่งเป็นความฝัน สภาพดูไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นจากปากน้องฮักแพงเล่าให้ฟังในคลิปเมื่อคืนนี้ ก็เลยพ่อตุ้ยนะครับซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปก็ได้บอกว่าสิพาไปเฮ็ดบุญเพิ่นมาขอส่วนบุญหรือจังใดนะครับ เพราะว่าอันนั้นก็สิได้ไปทำบุญเช้านี้เขาก็รอติดตามคลิปกัน พ่อแม่ก็เป็นกำลังใจนะครับมันเป็นความฝันนะครับ ก็ไปเฮ็ดบุญก็ดีนะครับ ถือว่าไปถวายสังฆทานไป เฮ็ดบุญเพิ่นอาจจะมาขอส่วนบุญหรือ แบบใดเฮาก็บ่รู้นะครับแต่ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับต่อไปนี้เข้ามามีแต่สิ่งดีๆมีแต่ <coughs> พลังบวกมีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาหาน้อง พ่อแม่ก็เป็นกำลังใจ รอติดตามผลงานรอให้กำลังใจ เบิ่งชมคลิป โดยที่สนับสนุนโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาไม่ กดไลค์กดแชร์ นะ สำหรับวันนี้เฮาก็รอคอย คลิปจากช่อง น้องฮักแพงช่องบ่าวตุ้ยช่องน้องต้นหลิว แล้วก็อีกช่อง หลายช่องที่ทาย ก็รอติดตามตอนนี้ยังบ่เห็นเพิ่นยังบ่อัพลง ก็หวังว่าน้องคงไปเฮ็ดบุญเช้าตอนเช้า ก็รอเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนจะตกครับทางนี้ฝนตกตกบ่ดนนะครับตกบ่ดนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตก นะครับกับประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ พ่อฮักแม่ฮักทุกท่าน สำหรับเมื่อเช้าก็เข้ามาชม ไลฟ์สด EP 2 ของช่องวิถีบ้านเฮา Official ไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้กำลังใจกัน มาพูดคุยกันมาทักทายกัน มาให้กำลังใจกันให้กำลังใจลูกสาวให้กำลังใจน้องฮักแพงให้กำลังใจทีมงาน ได้ฝึก ซ้อมผลงานเพื่อจะนำไปโชว์ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เปิดวง31สิงหาพี่น้อง แล้วจากนั้นก็จะเดินสาย นะครับแสดง พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยากจะไปชมหน้าเวที ในวันเปิดฤดูกาลนะครับสามารถเดินทางไปได้ ในวันที่ 31 สิงหา ท่านไหน บ่สามารถเดินทางไปได้ กะรอทางผู้บริหารเพิ่นสิ น่าจะมีกลุ่มปิด นะครับ ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ยังบ่รู้นะครับก็รอทางผู้บริหารนะครับเพิ่นสิแจ้งมีแน่นอนผมว่านะครับสำหรับกลุ่มปิด วันเปิดฤดูกาล นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เอาก็สนับสนุนทั้งองค์กรสนับสนุนทั้ง ศิลปิน นะครับแต่อยู่น้ำลูกนะครับเคียงข้าง ลูกนะครับ รอให้กำลังใจให้กำลังใจคู่มือนะครับผมดีใจนะครับที่ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ได้ support นะครับได้ให้กำลังใจ น้องนะครับด้วยดีตลอดมานะครับ ผมก็เป็นช่องหนึ่ง ที่ให้กำลังใจ น้องได้นำเสนอเรื่องราว ต่างๆของน้องได้พูดถึง ได้โปรโมท อาจสิ บ่ได้เว้าดีหรือเว้าข้อมูลที่ถูกต้อง ครบ ทุกอย่างนะครับก็สิพยายามพัฒนาพยายามปรับปรุง ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าบางครั้งผมก็จะไปติดตามช่องต่างๆแล้วก็ไปรับฟังไปเบิ่งมาเพราะว่าเราเป็นคนภายนอก เฮาบ่ได้เข้าไปอยู่ในองค์กรเพิ่นเฮาบ่รู้เรื่อง ราวต่างๆเฮาแค่รู้เรื่องจากคลิป จากการไลฟ์สดนะครับที่เฮาไปเบิ่งนะครับ กะ มาเว้าสู่กันฟังมาให้กำลังใจมาสนับสนุนมา คุยกันนะครับแลกเปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็ นำเสนอ นะครับก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC นะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆคลิปนี้ ฝากไว้สำหรับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ชมคลิป นะครับก็ เบิ่งโฆษณาให้พร้อมนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ